สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวไก่โคกดอนบกพาพี่น้องเลาะมาอีกแล้ว บ่าวไก่โคกดอนบกพาเลาะพาพี่น้องเลาะมายามไซ ยามลอบครับ น้ำก็ลดโตลงแล้วล่ะครับพี่น้อง มาฮอดยามเช้าๆ ครับ มื้อวานฝนก็ตกลงมาพี่น้อง ผมมาเฮ็ดเวียก ตกลงมา มื้อนี้ก็มายามเบิ่งว่าสิมีปลาบ่ จั่งใดก็จั่งถ้าติดตามรับชมนำบ่าวไก่ครับผม ไปครับ ไปติดตามรับชมกันครับว่าสิมีปลาถืกลอบถืกไซเฮาบ่ ไปครับ
อุ้ย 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 ท่านบอกนะ อุ้ย
กัดหำมึงเด้
โอ้ย
กัดหำเด้
มาโซ่บ่
จั่งใดคือบ่ ลอบบ่ขาด บ่ปานประมาณนี้ซ้ำ นี่แหละ พันแม่มันถิ่มอยู่งานี่ยังวะ มาเอง ลอบมาขึ้นก่อนจ้ะ เอาทั้งหัวมันมา เอาหนีไอ้หลักนี่ ขอดังครับ
ตายดอกไปบาดมันบ่มีทางไป เฮ้ย
เอามาให้มันถึงไง โอ้ย ฟังมันสั่นแม่นพุ่น
ยันฟ้าบ่ได้
สองหน้าจริง
ๆ ถอยจะปลดปลาออกเลย
เออ ตัวนั้นไม่น่าลอยลงลงลง เออ ถือหลายตัวอยู่ เอาก้อนนี้ออก เอาขึ้นท่าพุ่น ยืนบนอันนั้น ขึ้น เอาแม่น หลักห้าง นี่เขาก็เก่ง เอามาถึงหลายตัวอยู่ครับ หน่อย
เดี๋ยวมัน ไม่ใช่ เอาถ้าหันเดี๋ยวขอไปพุ่น นี่มีถุงอันนั้นอยู่
ไปละควร ที่เดือดอะไร หาเลย บ่เคยมีปลาตัวเดียวก็มีครับ นิด
เอาตัวบ่ต่ำควรเลย
ปลาไซอีหยังคือบ่มี
ใส่เราเนี่ยจะเอาเป่าอยู่
ไว้
โอ้ย มันอัด
ที่นี่ตัวมันต้องเอากระดาษตัวนี้
เนาะ
โอ้ย ปลาไซมันหมด มันอัด
ต่ำอยู่
ต่ำอยู่ครับ
แปลกอยู่
มันบ่อัด มันต่ำอยู่เด้ มันมีอยู่เด้ คันมันบ่อัด คันอัดคือมันบ่มีเลย เดี๋ยวกูเอาอัน
ครับผมพี่น้อง มาสรุปรายได้กันครับ <coughs> สรุปรายได้กัน ว่าเฮาได้หยังแหน่ นี่ครับ เป็นปลาถืกลอบครับ ปลาสร้อย ตัวสวยๆ งามๆ นี่ตัวใหญ่ครับ ปลาสร้อย ปลาไซเฮาครับพี่น้องผม ปลาไซหลังหล้า ไซหลังหล้าครับ นี่ เดี๋ยวจะเทออกให้พี่น้องผมเบิ่งครับ หลังนี่ก็ถืกอยู่ครับ หันบ่หลายตัว หลังละได้หน่อย พอได้อยากได้กินครับพี่น้องผม พอได้อยากได้กิน นี่ หลังนี่ก็ปลาขาว ปลานางครับ หลังนั้นก็ปลานางอีกตัวหนึ่ง ได้ปลานางจักตัวครับ ปลานางสามตัว หลังนี่ถืกตัวเดียวครับพี่น้อง อ้าว เดี๋ยวสิให้บ่าวควรเทปลาไซออกให้เบิ่ง
พ่อเดี๋ยวค่อย
ครับ
หลังทั้งนั้นถืกบ่
ถืกบ่ถูกหลัง
บ่าวควรกำลังจกเอาปลาครับ ครับ รายได้พอได้อยากได้กินครับ ป้านางกะได้ปลาสี่ตัวครับ ปลาตัวมีราคาเพิ่น
ปลาเนื้ออ่อน
ปลาเนื้ออ่อนเพิ่นว่าบ่ ปลาเนื้ออ่อน
คือทอดร้านอาหาร เครื่องตัวหนึ่งบักแพง
บ่ ปลาเนื้ออ่อนนี่บ่ ปลานี้
นี่แท้ตัวนี้น้อยเพิ่นทอดจาน
เนื้ออ่อน อ่อน
ทอดกระเทียม
อายุดีๆ จ้ะละปลาเนื้ออ่อน คันเฮาบอกว่าปลาเนื้ออ่อนเนาะอยู่บ่ดี
ปลานี่แข็งสิ นี่ครับ
โอ้ย ว่ายังแต่เจ้าบ่มีแฮงคันว่าแนวนะ โอ้ย ข้อยก็บ่มีแฮงคือกัน มาเบิ่งปลาไซนำกันครับ โอ้ ปลาไซสวดลงบาดเดียวพี่น้องผม มีแต่ปลาเสี่ยมทั้งนั้นเลยครับ สวดบาดเดียวมีแต่ปลาเสี่ยม หลายตัวอยู่ครับ นี่ตัวงามเลยครับพี่น้องผม ปลาเสี่ยม พู้นล่ะ รายได้ของเช้าวันนี้ ถ้าเบิ่งปลารอบครับ อันนี้ ใส่สองหลัง หลังที่สามก็ถืกอยู่ครับ อยู่ฝั่งทางพุ้น บ่าวไก่ก็ได้เอามาแล้ว รอบหลังพุ้น ปลาเสี่ยม เออ มาเลย มาเทดำเลยตัวนั้น พอได้อยากได้กินครับ พอได้แบ่งได้ปันกัน ว่าอยากเมือกินพี่น้องผม เหลือกินก็จั่งว่าขายให้พี่ให้น้องผู้เพิ่นอยากนำ ค่าแฮงค่าเมื่อยตัวเนาะพี่น้องเนาะ ขี่รถมายามค่าน้ำมูกน้ำมันเพิ่น นั่น คือแล้วครับ คือแล้ว พอได้กินแล้วครับ ยังใส่หลังหลาอีกหลังหนึ่งครับ
หมุนแนวไหนเป็น
ลงมาแล้วครับ
เป็นไง
เอาอีกบ่ ยังอีกตัวหนึ่งบ่
ยังสูง
นี่ ตกมาแล้ว ปอกแรก ครับผม สรุปรายได้กันก็ได้ส่ำนี้ละครับ พอได้อยากได้กิน พอได้แบ่งได้ปันกันนะครับ บ่าวไก่โคกดอนบกพาเลาะกับพาพี่น้องเลาะเฮ็ดเวียกนำป่านำดง แนวนี้ครับ นำน้ำนำใน ใส่รอบใส่ไส้ครับพี่น้อง หาอยากหากิน
นี่ครับผู้เฒ่าครับ กินหยังก็บ่ได้แล้วครับ
ไปครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม